แล้วครับ วันนี้ผม จับตุ๊กแกได้สองตัวนะครับ จับตุ๊กแกได้สองตัว <laughs> เห็นไหม อ้าปากได้สองตัว แต่ว่าตัวหนึ่งจะ มันอ้าปากนะอ้าปากอ้าปาก สองตัว นะครับมันไม่น่ากลัวนะครับ แต่มัน ออกจะ สีสันมันเฉยๆนะครับ มันไม่ เราไม่ทำร้ายมัน มันก็ไม่ทำร้ายเรานะครับ ที่มันอ้าปากก็ธรรมดานะครับ อันนี้เป็นตุ๊กแก นะ อ้าปาก เห็นไหมครับ เอาไหม โอเคนะครับ ตัวเป็นๆนะครับ เนี่ย ตัวเป็นๆ เนี่ยตัวเป็นๆตึ๊กๆได้ครับ ใช้ได้ ได้นะ ไม่น่ากลัวนะครับ ไม่น่ากลัว ไม่น่ากลัวนะครับตุ๊กแก โอ้ เยี่ยวใส่ด้วย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยว มีอะไรก็จะนะมันกัด <laughs> มันกัด มันกัดกันนะครับ มันกัด ไอตัวใหญ่ปล่อยก่อน ปล่อยก่อน บอกว่าฟ้าร้องวิธีการก็คือต้อง มันกัดตัวนี้ ตัวนี้กัดตัวก็ต้องบีบออกครับ บีบ ออกจากกัน บีบออกจากกัน ออก ออก มันกัด ออก เอาออก มากัดกันทำไม อยู่ด้วยกันกัดกันทำไมเอาออก โอเคครับ พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันกัดกันเนี่ย มันกัดกัน มันกัดกัน โอเคครับ โอเค